สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ๊ะ นะจ๊ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะจ๊ะนี่วันหยุดของพี่โยเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันหยุดแต่ว่าพี่โยก็ ไม่อยากหยุดนะจ๊ะ <laughs> เรื่องนี้เขาให้หยุดแต่ว่าพี่โยไม่หยุดหรอกจ้ะนี่ พอดีจะมาตัดอ้อยเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะนี่
มาแต่เช้าก่อนก็เลยดิลูก
<laughs> มาก่อนน้องแนนวันนี้น้องแนนรอส่งนักเรียนก่อน นะจ๊ะ พอดีอยู่ใกล้บ้านนะจ๊ะพี่โยก็เลยขับรถพ่วงมาเองนู้จอดไปนู้เดี๋ยวพี่โยลงหาหลอกก่อนจ้ะ ยังไม่รู้ว่าจะได้ตัดหลอก <laughs> หลอกไหนแต่ว่า อ้อย ล่มนะจ๊ะนี่ตัดอ้อยแนวแต่ว่าเหมือนอ้อยมันเชิงจะล่มนะจ๊ะแล้วก็ น่าจะตัดยากจักหน่อยนึงเดี๋ยวมาดูกันว่า จะ ล่มหรือว่าลกขนาดไหนเดี๋ยวพี่โยพาไปดูนะจ๊ะนี่ แต่ว่าน้องแนนยังไม่มานะจ๊ะรอส่งนักเรียนก่อนเพราะวันนี้เขามีเรียน แบบว่าเพิ่มเติมที่ว่าหลังจากที่ว่าหยุดช่วงนั้นนะจ๊ะวันพ่อกับวันรัฐธรรมนูญนะจ๊ะก็เลยให้นักเรียนไปเรียนเพิ่มเติม จ้ะเดี๋ยวพี่โยพาไปดู เออป่าอ้อยที่ว่าพี่โยจะตัดนะจ๊ะ คอยดูว่ามันจะ ล่มจะอะไรขนาดไหนนะจ๊ะไปจ้ะ จ้ะอันนี้ก็เป็น ป่าอ้อยที่ว่าพี่โยจะต้องมาตัดนะจ๊ะ <laughs> อ้อยล่มดีนะจ๊ะนี่
ไอ้นี่เดี๋ยวนะ
ไหวกันระดึบเลยจ้ะนี่แต่แถมใบหนาดา แถมตัดเป็นแนวได้ด้วยจ้ะนี่ โอ้นี่ มาเป็นกำลังใจให้กับพี่โยด้วยนะจ๊ะวันนี้ จะได้กี่หมัดกี่กองน้อนี่
อีแบบนี้โอ้ยแบบนี้
<laughs> วันนี้มาเจอ งานหินเลยเด้อจ้ะนี่
วันนี้มาเจอกระดูกแห้งๆเลยจ้ะ
<laughs>
กินหมูหลายวันเลยนะช่วงเลยนะ
โอ้นี่พี่โยก็ต้องมาสาง
วันไปตัดของพวกพวงก็หมูสางง่ายตัดง่ายตรงดิ
เออ จ้ะโอ้ดู โยจะไปยังไงยังไงยังไงเนาะนี่สงสัยจะต้องตัดวางไปก่อนแล้วค่อยมามัดซะแล้วว่านี่ จ้ะ มาเด้อจ้ะมาลุ้นมาเป็นกำลังใจให้กับพี่โยดาเดี๋ยวพี่โยจะลืมตัดเลยเด้อจ้ะเพราะว่าแดดยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะจ๊ะจ้า นะจ๊ะ มาเป็นกำลังใจให้กับพี่โยกับพวกทีมงานเลยจ้ะในวันนี้ วันนี้เจอ งานเชิง จะงานหินงานหนักหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวพี่โยต้องกวด หาบอลว่างกันจ้ะ ก่อนตัดก็ต้องมากวดหาบอลว่างบอลอะไรโอ้ยก่อนจะจะว่าตุ โอ้ พี่โยต้องเข้ามาตัดข้างในนี่แหละจ้ะเพราะว่ามันล่มไปจากข้างในนี่แล้วจ้ะ ยังหาหาแต่นั่นไม่เห็นเลยนะก๊อปนะกั๊บเลยนี่ ยังหาโคนอ้อยไม่ <laughs> จักอ้อยหล่มไปตรงไหนยังไง โอ้ เดี๋ยวพี่โยก็ วางไว้ก่อนนะจ๊ะนี่ โอ้ยตัดยากจ้ะ พี่โยก็ต้องสางใบสางอายดูก่อนนะจ๊ะ โอ้ มาเจอเช่น งานหินหน่อยด้วยจ้ะ กว่าจะได้ตัดก็ต้องสางใบสางอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนจ้ะ เดี๋ยวหาเตรียมสถานที่ไว้ก่อนจ้ะ เตรียมเคลียร์ที่ไว้ก่อน เตรียมเคลียร์ที่ไว้สำหรับวางต้นอ้อยนะจ๊ะ โอ้ ใบหนาด้า โอ้ อันนี้จืด งานจึงยากหน่อยจ้ะ โอ้ยลมแบบว่าทันกันเลยจ้ะ วันนี้พี่โยจะได้พอ คิดมัดไปเนาะนี่ โอ้ย งอแล้วก็ตัดยากได้นะจ๊ะ น้องแนนก็ แฟนก็มาเลยเด้อจ้ะ โอ้ จะได้พอ กองพอมัดไหมมาลุ่นกันเด้อจ้ะ อันนี้ตัดอ้อยแนวเด้อจ้ะ ต้องหา โคนให้เจอนะจะจะได้ฟันถูก โอ้ อ้อยก็แปลกๆ ได้เท่าไรก็เอาเลยจ้ะ เจออ้อยลมแล้วพี่โยซึ่งแบบว่า หาทางไปไม่เป็นเลย แต่ว่าปลานี่ก็เอาไม่เยอะนะจะเอาแค่หกร้อยต้นหกร้อยลำ เนี่ย ต้นอ้อยมันนี่จ้ะ มันงอตัดยากอยู่จ้ะ เจออ้อยตัดยากแล้ววันนี้ เรายังไม่ได้พ่อมัดเลยจ้ะ <laughs> ตัดตั้งนานโอ้ มัดยากน่าจะมัดยากได้ จริงๆต้องไปตัดมาจากหัวแต่นี้ต้อง <coughs> มาแบกเอาจาก ตรงกลางเลย ต้องแบกหาต้นมันจะหากอเพื่อที่จะฟันให้ถูกนะ โอ้ นี่จ้ะเวลาเจออ้อยยากก็ยากนะจ๊ะ แต่ก็ต้องตัด จะเลือกไม่ได้นะจะว่า ตัดหรือไม่ตัด ถ้าว่ายากแต่ก็ ตังก็ต้องทำจ้ะ เขาจ้างมาแล้ว สงสัยเสียงหนักกับได้หลายกองหลายหมัดเลยจ้ะนะ เสียงข้างในกุ้มกั้มกุ้มกั้มอยู่ โอ้ลำใหญ่ได้ด้วยกัน เวลาปลูกก็จะยากเด้เพราะว่าลำมันงอ ยังไม่ได้พอมัดเลยนี่ แม่ก็ต้องกบมาถึงเลยแต่ว่ายัง ไม่ลงมือตัด เหมือนหนาว พี่ต้องเคลียร์ทางเคลียร์พื้นที่กันจ้ะ เอาไว้วาง ลำอ้อย เวลามัดแล้ว นี้เจออ้อยยากอ้อยยาก ลำยาวโค้งได้ จะได้พอมัดไหมเนาะวันนี้ แต่จะกองหนึ่งสิบมัดก็เอาเลยจ้ะมัน อยู่ตัดกองไว้ก่อนแล้วค่อยมามัดทีหลัง ว่าถ้า ตัดมัดเลยนี่คือยากเพราะว่า อ้อยล่ม แต่ว่าก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าหรอกด้วยจ้ะเดี๋ยวสายๆค่อยกินนะจ๊ะ ตัดหกโมงกว่า โอ้ใบก็หลายได้จ้ะ นะจ๊ะพี่โยตัดได้พอประมาณแล้วเดี๋ยวพี่โยจะ มัดก่อนนะจ๊ะนี่มัดทำเป็น มัดเป็นกองไปก่อนนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะได้จักมัด จะจะมัดไปก่อน โอ้ยก็เชิงจะยาวหน่อย มัดยากอยู่ด้วยจ้ะนี่ ต้องเรียงได้ สิบสองลำเหมือนเดิมใช่ไหมนะครับนี่ โอ้ยยาวได้จ้ะ อันนี้เป็นอ้อยแนวนะจ๊ะตัดแล้วก็ต้องมัดด้วย เดี๋ยวก็ได้หนึ่งมัดแต่จะ ต้องหาหยอดไปทำเป็นตัวมัดได้นะครับ อืม เดี๋ยวพี่โยจะตัดแล้วก็มัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เอาเลยจ้ะพี่โยก็ตัดอ้อยไก่จะได้กลับบ้านเลยจ้ะไม่ได้แบบไก่จะได้กลับดอก <laughs> พี่โยจะกลับก่อนนะจ๊ะนี่ พี่โยได้สี่สิบมัดนะจ๊ะก็สองร้อยบาทนะจ๊ะ น้องแนนได้จักมัดเหรอวันนี้
หก
หกสิบมัด
หกสิบ
สามร้อย
สองสี่
วันนี้อ้อยมันตัดยากนะจ๊ะที่พี่โยเคยพาไปถ่ายเดินไปดูนั่นเลยจ้ะอ้อยมันตัดยากก็เลยได้น้อยนะจ๊ะ แล้วพี่โยก็พอเลย
กองอยู่
<laughs> ก็เลยจะ กลับก่อนแต่ว่าน้องแนนกับแฟนก็ยังจะตัด ต่อนะจ๊ะตัดเป็นกองๆเอาไปมัดพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้เลยจ้ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยและ เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
<laughs> ได้ยินแต่เสียง